เบิ้งพี่น้องคนเอานมนี่คนเอาคนเอาโ้าเอาไว้เอาไว้ไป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 นี่นี่ถือเอานี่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 ไปเอาสำนีแหละไปมือย่างย่างพอพอือย่างย่างใจเงิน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 โอ้นมลดราคาหรือพี่น้องหรือเราจะเปิดใหม่นี่ กองเขาคนลดกระยักได้บ้านะสี่สิบเก้าัน ไปพ่อพ่อ <Cock S 2> พ <Laser> ่อพ <Viol> ่อเกิดหรือเปล่ม่เม่มาลองดูม่ใช่ก่อนนี่ได้ของใสกันแล้วนี่ โซน,นสแสนหกสิบเก้าฮัาเบิดหลยเจอบแบวนี้อน้องเลยเบิดไปสามแสนตายฮห้เพินเปิดใหม่เดี๋ยวเพียงด้วยนะตลาดนี้เชโน่เนี่ยนมกระถืออยู่พี่น้องเลยเครดลดมานี่เบิดอันซื้อโตสอกโตสซัดนี่แหละไปิ่งเอาอยู่เพื่อนซื้อโตสซัดแล้วก็ ันนั้นใหน้เพิ่นหน่อยนึงก็ลดอันนึงปายเฮือบัดนี้มาถา่าเอาสะแลมให้นางลุงพี่น้อง,งกินสะแลมสตรอเบอรี่ให้เพิ่นมกนั่งอยู่ซื่อๆอย่าไปเออมอนี่นั่งอยู่นี่แหเจ้าได้ของหลายแล้วบ่ต้องกินเด้อนบ่บ่ต้องกิน เบิร์ดไลท์เริต้งกินหนีหลุก็ได้โค้งเล่นก็นได้อไเอาไปให้เอื้อยกระเล็บมันเดียวของเอื้อยเพิ่นตรงน้องเราเบิดลายเจอเปล่ายังกินวะจะนอยเมื่อไปไปเท่าซื้อยังให้กินอีกนีได้แล้วนี่กระเล็บเอื้อยเพลิน ึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถกาแฟนมของแถวที่อ้าอันนี้ก็ซื้อห้านนึงอันนี้ก็ซื้อห้านนึงอันนี้ก็ซื้อกกห้านนึงมาอีกกห้านนึงอีกนห้าตลาดวันอ้ามาห่อเทือกแหะเด็กกระเลมเจ้าลูกเอาไมา่ละหอยเอวฮะเปลือยมันเลยไปจัก เจ้าไปตรงกินเลยเม่ไปนี่ของไม่เท่าจีดนี่ของหญิงแม่เอาฮูได้เนี่ยกินโอ้พิชามาแล้วพิชามาแล้วที่เฟ้เฟ้เฟ้ ยังจะสั่งยงอันนี้ทำไงย่านผามัดมากินเ้ยแมลุงมันจะเปื่อยได้หันอเมกมมาบังพี่เมกแมกมาสิเนี่ยเปื่อยเลยมาบังนี่มาบังบังนี่เจ้านี่ปุ้มจะขี่ดินเนาะลุงเอ้ย เดี๋ยวพ่อลิฟ์เขาเพื่อนกว่าลูกเอาวันนี้ดูเออไม่สิเหตุซะโอ้ยเหมยเดนเนาะอ่ะจับให้เนี่ยจับกองให้เมเนี่ยเหมยว่าอีหลานได้เองได้เองนะของเข่าก็ไม่เงี้ยเลยแชมพูซาผมแล้วก็ ก็เอาขาแป้งขานีห่เหล้าเอาแล้วมาตีกับแป้งเอามาพี่ไได้เกิดเาเก่าพันีปมันชิเบิร์ตดิเรเปิดใหม่ดิรถราคาซื้อกนม่เอนไปอีกน้ชิเกิดี็เช่เชือยู่มั ผงเหนะล็นใช่หมิ้านเย็นผหล็นะน,นี่เราไปซอกอน,อน้ต้นมันเป็นสามเหลี่ยมแน่เป็นอนาแนวนมมีมันเบิดซีเมนเบิดแต่วานะ่ะเอาหน้มันตุนะ้มนาคุณโอ้ยุ่นคุ่นปุ่นปุ่นในนีใดแฟน้าเนี่ย Ừ. Xem sao có không loại bạn mấy không? Áo FC bỏ phải lái thừa này Để, để này, này Cho chỗ Cho Chỗ Cho chỗ Chỗ xay nam Lung lung Ừ mấy mà mấy sữa này bưng, bưng. sữa Mẹ mẹ mẹ, Ngọc ngon, à, mẹ. ngon à, mẹ mẹ, Ngô à. Mẹ mẹ. เดนนั่นเอดียวยควยควยอืมนี่นี่ไข่ไข่ี่ไก่อืมโยไก่กอไก่ขอไข่เส่ถือบอมันอยู่บนน้ออ้าวปิดแล้วไ้ปิดแล้วปิดแล้วเรือนเดียวในมือผมเยงดเด็ก เอ้แม่น้อนุแม่บอเบ้บอปลาพ่อพึงแม่พอคนฮะกินีอิเมคือว่าทอทงเป็นทอทุงใช่ไทอทุงพอคู่นี่พอไผ่นี่มอแมวโยยาโรดิงอ่ะบอแม่โรราดาโรโรราดาลูกโรดิง บ่มีอ๋อๆขอห่านแท้หัวห่านลูกอ้าวหัหานบ่มีอ้าวือบ่มีหหานลูกนบ่มีหหาน้มีหานบ่มีหหานอไดนนเอ้าีแม่เบิ่งไมดูสคืนแล้วบ่นือเบิ่งม À, có cây ừ, Có khay ừ, Có cây, có, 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 có khoai, ngon cho cho, cho sữa, cho sữa, nhung, do, do ta, thùng, cho thùng, khó thùng, nô thùng, nho nho, bố bé, bò bê, bò bê, ข้าวนข้าปู้ข้ไทมแมวเดียยาเดอลลาดาโรลิงบีอ่นบุมีหอวหันอ่อ่งใหนีบ้างอ๋ออเโหอหนหัน้องันบุมีหอหันหลอไปเปี่ยนบุมีหอหันหลอหอ้อ มันโบเมนมามามันเป็นโตควบมีหัหามีหหางอืหอมันางมีหหางเออมีหหาเด้อหาอเ้โบมีหอหาเด้อพี่น้องเด้อเอาไปคืนไปคืนมีหอหางมาเข้า้น ตัวนึงน่ง,งอ้าวพี่น้องไปเลยเดอคลิปนี้กันอำลาพาจากไปก่อน้อคุณกินกาแฟนมน้ำยายแล้ว